เตรียมตัวกลับน้องไฟเนาะใช่ไหมกลับบ้านเราน้องไฟเนาะ
ตัวไหนจะมา
เอื้อนครลูกหรือเปล่าเฮ้ย <laughs> มันผู้เฒ่านี่เอื้อนครลูกเด้อติ มึงว่า
ตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหนจะมาก่อน
แต่ถ้าขึ้นไปชั้นห้ามันจะแบบเป็นห้าร้อยเลย
วันนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับผมพี่น้อง
เก้า
ท้องขึ้นพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็สิถึงเมื่อบ้านแล้วครับ
ก็มี
มาเก็บของเก็บของ
ฝั่งที่ฝั่งคู่ฝั่งที่ฝั่ง
สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง
ได้ไหมสิบสี่
เที่ยวหน้าว่ากันใหม่ครับ พี่น้อง
มันอยู่คนละฝั่งคู่กับที่
เที่ยวทริปนี้จบไปแล้วครับ สองคืนสต๊อกโฮล์มพี่น้อง เที่ยวครอบครัวครับพี่น้องเอ้ย มันเกิดดูไส้คนเล็ก โรงแรมสวยงาม มากครับผมนอนหลับสบาย
มันก็ใกล้ทุกห้องเลย
ของยังนอนนี่สอง สี่สองเก้าบ่พี่น้อง งวดนี้ได้อพี่น้อง ได้อพี่น้อง
ไปที่แทงกับแปลงฟัน
สี่สองเก้าครับผม
เออไปอ่ะ
กลับบ้านแล้ว
ไปน้ำดอกเดี๋ยวสุเขาเอาไปสู้
รีบก็รีบก็สวยงามได้อพี่น้องเนี่ย รีบใส่ติงลิงพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวกลับน้องไฟเนาะใช่ไหมกลับบ้านเราน้องไฟเนาะ
ตัวไหนจะมา
เอื้อนครลูกหรือเปล่าเฮ้ย <laughs> มันผู้เฒ่านี่เอื้อนครลูกเด้อติ มึงว่า
ตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหนจะมาก่อน ให้เดา
ไม่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ หนึ่งสองสามนี่แหละ เพราะตัวนั้นมันพัง
แล้วว่าตัวนี้นะ
นี่แม่ว่าตัวนี้
โอ้ไฟไทยถูกเนาะ
ไปถ่ายถูกคนเดียว
เห็นไหม
ถอยออกมาลูกให้เขาออกก่อน
เขาไม่ออก
เขาไม่ออกเราเข้า เขากดแล้วเราไม่ต้องกดอีก หรือว่ามันต้อง
ไม่ต้องแล้ว
จะกลับบ้านกันแล้วพี่น้อง
เราลดเลยลดเลยก็ได้
เขาย่างไปก่อนวันติเขาคุยกัน
เอาของไปไว้ในรถก่อนตัวไปถือไปน้ำบา วันกันแข่งสีฟ้า
สวีดับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูทุกคนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้อง ก่อนกลับ
เอาไหมนั่น
ออตเตอร์ชุนพี่น้อง
เอาไหมไป
เที่ยวเด่นเมืองพี่น้องเอ้ย พาน้องไฟน้องแฟง น้องติ๊ก มาดูน้ำพุพี่น้อง สวยงามเมืองสต็อกโฮล์ม
เมื่อวานนี้เราขับวนตรงนี้กัน มาตาม
น้ำพุงามเลยพี่น้องเนี่ย เมืองสต็อกโฮล์มพี่น้อง
อันนั้นคืออะไรเอ็นพูดอะไรเนี่ย
นี่ครับผม
ต้องเข้าไปทำอะไร ไม่เคย ไม่เคยค่ะ ที่จอดรถ
อากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันมีที่จอดรถใต้ดินนี่นำได้เท่า เสียเถอะ
น้ำพุ ว่ายน้ำพุนี่ก็ได้ตัวไฟ
ไปไปคือ แม่ไป
สกูตเตอร์พี่น้อง หยอดบัตรแล้วก็ขี่ไปเลยเด้อครับนี่อยู่สต็อกโฮล์มพี่น้อง นี่ครับ โหลดแอปมา โหลดแอป แล้วก็ จ่ายตังผ่านแอปครับผม แล้วก็ขี่ไปได้เลยครับพี่น้องมีทั่วสต็อกโฮล์มครับผม พี่น้องนี่ครับไฟกำลังเห็ดครับผม โหลดแอปแล้วก็ไปได้เลย เนาะครับพี่น้อง สิมีทั่วสต็อกโฮล์มด้วยพี่น้องนี่นี่ครับ โหลดแอปแล้วก็จ่ายตังค์ผ่านแอปนะครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ดีเลยครับผมว่าแนวนี้เนาะ เอาไปตั้งไว้เมืองว่าบนยูงด้วยเนาะพี่น้องเนาะ พาลูกพาเมียเดินเล่นก่อนครับก่อนกลับ มันนอกเรา รักรออยู่ ไปแฟงนี่กันเขาเดินไปทางน้ำพุเนาะแล้วก็ท่ายกันย่างลงไปเลยเนาะโรงแรมพอดี นะครับย่างเล่นโอ้นี่เด้รถที่ให้เช่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ยนี่ ให้เช่าละกัน ทีมอิเลล่าเขาเจ้าทั่วทีมเนาะพี่น้อง <coughs> นี่ครับผม
ไม่เอาไม่ทำคอหักได้แทงไม่เอา
ย่างเล่นก่อนพี่น้องก่อนเมื่อครับผม คนบ้านนอกมาเที่ยวในเมืองพี่น้องเอ้ย ไปซ้ำอยู่บ้านนอกแล้วเนาะครับเนาะอยู่ ห่างจากนี่สี่ชั่วโมง สี่ร้อยกิโลบ่หรือห้าร้อยโลประมาณโดยประมาณครับผม นี่ครับผมพี่น้องคุณสามแม่ลูกย่างไปใส่บุญพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเที่ยวชมครับผม เมืองสวยงามโบราณสต็อกโฮล์มพี่น้อง เมืองหลวงบ้านนอกเขากรุงพี่น้องเอ้ย พาเดินเที่ยวชมเมือง ครับพี่น้อง โดนๆได้มาเที่ยวเทื่อนึงเด้นี่พี่น้องบ่ได้มาดูเด้ครับนี่ ห่างจากเมืองบ่าวอุบลอยู่นี่ก็สิ ขับรถก็สิหกชั่วโมงนะครับผม เมืองสวยงามตระการตา ครับพี่น้อง นี่ มาเอาวิว งามๆเมืองหลวงสต๊อกโฮล์ม มาฝากพี่ตอนน้องด้วยครับผมโอ้แดดดีครับมื้อนี้ แดดดีขนาดพี่น้อง แดดสุดยอด หรือยอดสุดเนาะพี่น้อง นี่ครับ เดินเที่ยวเที่ยวเมือง
เราเดินไปอันนั้น ไปซื้ออาหาร ไม่ใช่ใช่ไหม
หาโมงได้เขามาออกเมื่อกี้เนาะ
อืม เส้น
เดินชมเที่ยวเมือง โอ้มองนั่งร้านอาหารเขาเจ้าก็ สวยงามเด้อพี่น้องนี่นั่งข้างทางเลยครับนี่ เมืองหลวงคือคือกรุงเทพบ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ที่แฟนจำทางได้คนเดียว
มื้อนี้วันอาทิตย์คนก็สิ มีหน่อยแน่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นโซน เป็นโซนในเมืองครับผม หัวมีหอดภาษาไทยพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่ช่วยเบิ่งนี่หานี่อย่างน้อนี่
อ๋อใช่จริงๆด้วยฉันก็จำได้แม่ฉันใช่
นี่ครับพี่น้อง จะเข้าใจว่าเป็นเมืองไทยเด้อครับนี่วันเมืองไทยเด้อครับนี่ เจดยังนี่ เจดทาวเวอร์บ่โอ้นี่พี่น้อง มีหอดอันภาษาไทยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถนี่ นี่ครับชาวบ้านตัวครับในเมืองสต๊อกโฮล์มนะครับนี่ นี่ครับ มวลเมืองไทยเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ เจดทาวเวอร์บ่โอ้ มีฮอดภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไทยดังมาเลยเนาะพี่น้องมันติล่ะ มีภาษาไทยพร้อมบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง พี่พาน้องมาเดินเล่นก่อนกลับครับพี่น้อง
ไปไม่อินดี้หรอก อินดี้
ก่อนกลับบ้านนอกพี่น้อง
อันนั้นโอนมันอยู่ ไปเตะ
ครับผม
ได้
น้ำพุพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ โซนที่พักอยู่โรงแรมได้ครับนี่
เดี๋ยวขึ้นไปทางนั้น
ก็สวยงามเนาะเมืองหลวงเนาะพี่น้องเนาะ
ตามใจเรา
เมืองหลวงสวีเดน กรุงสต็อกโฮล์มที่พี่น้อง ครับผม
ไปนะตามใจเรา
มีหอดน้ำพุแล้วพี่น้อง น้ำพุสวยงามเนาะพี่น้อง โอ้ตึกงามดิพี่น้องให้เบิ่ง เขาซื้อยังแล้วบ่จักแล้วพี่น้องเออ นี่ครับผม ตึกอันสวยงาม ของเมืองสต็อกโฮล์ม น้ำพุแสนสวย พาลูกพาเมียมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย คนบ้านนอก มาเที่ยวในเมืองพี่น้อง ครับผม เนี่ยครับ เขาเจ้าสิมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นตึกลาบ้านซองเขาเจ้าพี่น้อง ครับผม พาพี่น้องมาเที่ยวดูเที่ยวชม เนี่ยพี่น้อง น้ำพุอันสวยงามครับผม ก่อนกลับบ้านนอกพี่น้องเอ้ย กลับบ้านนอกก็จักย่ำได้สิได้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแต่โอกาสเนาะพี่น้องเนาะ เลยมา โอ้ประตูโบราณพี่น้อง อย่างสวยงามครับผม เที่ยวชมเมือง มาอีกหม่องหนึ่งพี่น้องสวยงามครับผม นี่มองแล้วออกกำลังกายก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม บรรยากาศดีมากครับอันนี้อีกโซนหนึ่งครับของเมืองหลวงพี่น้อง มาทั้งทีต้องมาให้คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันยังบางอย่างเด่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง จะเข้าเอื่นยังแล้วนี่ พามาเบิ่งครับพี่น้อง มองสวนสาธารณะบ่นี่พี่น้องผมว่า
มันมันบานหมดละ
ฮะ
มันหล่นหมดละนั่นหมดนี่
นี่บ่ นี่เด้อครับดอกซากุระพี่น้อง ก่อนกลับครับพี่น้อง เที่ยวชมเมืองเนาะไฟเนาะสนุกไหมไฟ
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้นะพ่อมันเป็น
สนุกไหมครับ
ดอกซากุระแบบโรยหมดแล้ว
บ่
ถ้ามาต้องมาช่วงกลางเดือนเมษา เมษา
สวยงามพี่น้องย่างเล่นครับผม เดินเล่นชมวิว ก่อนกลับ เมืองสวยงามครับพี่น้อง ก่อนกลับสู่บ้านนอกพี่น้องเอ้ย กลับไปสู้งานต่อ ลูกก็ไปโรงเรียนต่อ
เรา รุกออกรออยู่
โอ้งามเด้พี่น้องมึงที่ล่ะ ตึกรางบ้านช่องบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ย สวยงามมาก
เอาในถุงน่าก็ได้
นี่พี่น้อง สวยงามครับผม นี่ครับผม ทางกลับโรงแรมพี่น้อง นี่แหละครับ ผู้สาวธิดาพี่น้องเลย ได้ครับตึก สวยงามป่ะพี่น้อง ตึกลาบ้านช่องพี่น้องเออผมจะหรอ จักรยานก็จะมีโซนจักรยานด้วยพี่น้อง ต่างหากด้วยครับ เออสาวฝรั่งพี่น้อง ผู้สาวบอกสีดาวะติ หรือผู้สาวฝรั่งเอง บอกเลยบอกหัวบอกหยอกไปแต่ละพี่น้อง เดี๋ยวครับไปคุณแล้ว สามแม่ลูก แห่งแดนอีสาน มาเที่ยวเมืองกรุงสต๊อกโฮล์มมาติ มานอกเขากรุงเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศไทยก็อยู่เป็นนอกเนาะพี่น้องเนาะ สาวอุดรกับหนุ่มอุบล ได้ลูกเป็นลูกครึ่งแล้วพี่น้อง ลูกครึ่ง อุบลอุดรเนาะได้พี่น้องนี่โรงแรมที่พักอยู่สองคืนครับผม นี่ครับสวยงามด้วยครับนี่ หินแกะสลัก คาร์ดิออนโฮเทลเนี่ยดิ นี่นะครับผม น้ำพุพี่น้อง บรรยากาศก็สวยงามอยู่ด้วยครับ ลมลื่นดีเนาะพี่น้อง ลื่นตะการตาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ว่ามามาจูงเล่นจูงเล่นก็มีพี่น้องเอ้ย นั่งหัวก็มีพี่น้อง คือดาก็นั่งก็จะบ่ยานโคโรนาโคโรนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ บ่มีปิดจมูกจมูกด้วยครับอยู่นี่ แปลกคือกันครับบ้านเฮาก็ต้องปิดด้วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่กล้าบ่เขาบ่ว่าปิดก็บ่ปิดเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ ทางเข้าโรงแรมสิเมื่อละเด้อบัดนี้ ค่าดีอ่อนเอ้ยจะย่ำได้สิได้มา พักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่ำได้มีเงินมีคำหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานเก็บเงินก่อนมาติ แล้วค่อยมาเที่ยวใหม่เนาะพี่น้อง ตามแบบฉบับไปแล้วพี่น้องพี่น้อง เข้าโรงแรมกันพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหนาวปานใดครับ อากาศพอเย็นๆบ่คืออัน บ่าวไปวนอยู่ก็สิ หนาวจักหน่อยครับจนขี้มูกเกิดพุ่นแล้วเนาะ แต่มานี่ขี้มูกบ่เกิดปานใดพี่น้อง ข้ามทางม้าลายไปเนาะ เด้อครับรอบโรงแรมพี่น้อง สวยงามอยู่เด้อครับ ก็มีคือจังสวนสาธารณะ รอบๆโรงแรมเนาะพี่น้อง ถ่ายให้ดูครับ บรรยากาศ โรงแรมพี่น้อง ทางเข้าโรงแรมพี่น้องเอ้ย มันนอกเข้ากรุง
Eller Klarna eller jag skulle träffa Bob hade vi träffat.
นี่ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว นี่แหละเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง โดยประมาณนี้นะครับผมก็ เพียง Subscribe กดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวบุญเทเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะผมขอบคุณหลายด้วยครับเข้ามารับชมเบิ่งพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะครับผม คลิปไหนพี่น้องพอกันไหมได้พี่น้องเด้อครับผมสุขภาพดี มีความสุขทุกผู้ทุกคนด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง